Challenger Deep หรือจุดที่ลึกที่สุดของท้องทะเล มีความลึกถึง สิบเอ็ด กิโลเมตรลงไปนะครับ มันลึกมากๆ มนุษย์ไม่สามารถที่จะ ลงไปสำรวจได้ลึกขนาดนั้น โดยไม่ใช้ยานสำรวจ มีคำกล่าวว่า มนุษย์เรานั้น ไปเหยียบดวงจันทร์มีความรู้เกี่ยวกับอวกาศ มากกว่าใต้ท้องทะเลลึกของเราซะอีก ผิวโลกประกอบไปด้วยน้ำถึง สามในสี่ส่วนเลยนะครับ ใต้ท้องทะเล เต็มไปด้วยความลับมากมายที่รอเราสำรวจอยู่ การดำน้ำลึกถึง สิบเอ็ด กิโลเมตร แรงดันบีบอัดเนี่ย จะเท่ากับ หนึ่งจุดสอง ตันต่อตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นไม่สามารถจะออกไป นอกยานสำรวจได้ มีการสำรวจตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ โดยการส่งยานลงไปสำรวจ และในปี สองพันสิบสอง เจมส์คาเมรอนผู้กำกับ ก็มีการเข้าไปสำรวจใต้ทะเลลึก แล้วก็ถ่ายทำเป็นภาพยนตร์ขึ้นมา เพราะฉะนั้นใต้ท้องทะเลลึกมีความลับมากมาย มีสัตว์ประหลาดอะไรแปลกๆมากมายที่เราไม่เคยเห็น ก็เป็นการท้าทายนะครับ ที่เราอาจจะพบกับทรัพยากรใหม่ๆได้ สัตว์ที่อาศัยอยู่ในเขตทะเลลึก สิบเอ็ด กิโลเมตรลงไปเนี่ยมีจำนวนมาก ที่เราคาดไม่ถึงว่าจะมีสัตว์เหล่านี้อาศัยอยู่ในน้ำลึกขนาดนี้ได้